ยังมีรถให้ตัดอยู่พี่
รถมีให้ตัดอีกเยอะผมบอกเลยว่าคำว่ารถหมดโลกอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่มี
แม่งผมอีกนาน
อี จี พี่มีเปล่าเขาบอกไม่มีมีเงินหาไม่ได้
ไปดูในเพจนะเดี๋ยวจะลงให้ดู
แปดหกอ่ะซื้อได้ไหม
แปดหก แปดหกนี้กล้า
อี แปดหก
อยากจะบอกว่าบางอย่างญี่ปุ่นมันก็ไม่มีราคากลางอ่ะผมบอกเลยว่าสบายกว่าเยอะ
อืม
บางคนก็ถามมาเยอะว่าไปทำงานญี่ปุ่นคือคนไทยอ่ะแม่งชอบมองว่าไปอยู่ต่างประเทศอ่ะแม่งได้เงินดีกว่าขึ้นไปอ่ะคือผมเป็นคนที่ว่ามีโอกาสแล้วผมจะ say yes ไว้ก่อนเลย
อ๋อ
คือกูเอากูตกปากรับคำก่อนแต่ผมไม่รู้นะว่า
ข้างหน้าจะเป็นยังไง
ข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้าง
อยู่จับพลัดจับผลูไปเป็นเจ้าของกิจการที่ญี่ปุ่นได้ไงพี่ยากกว่าสำหรับคนไทย
โอ้ยอย่าใช้คำว่าจับพลัดจับผลูเลยทุกอย่าง
มันตั้งใจ
ทุกอย่างมันมันมันต้องเป็น step by step เมื่อก่อนผมก็วิ่งกอกกแกกๆอย่างที่ผมบอกนะว่าผมก็วิ่งจากซื้อขายในไทยก่อน
เก่งนะ สอบถามว่าเอ้ยทำไมพี่ถึงมาจุดนี้ได้แบบให้อาชีพอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆรู้ป่ะผมผมผมคิดนะว่าวันหนึ่งแม่งต้องมีคนมาถามผมไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่มีใครมาถามผมเคยคิดอยู่ว่าจะทำคอนเทนต์นะถามตัวเองด้วยนะ แต่พี่ทำก่อนแล้วก็เอองั้น
<laughs>
เราเอามาเลย
ทำไปเลย
เออดังขนาดไหนดีกว่า
ไม่อันนี้มึงอัดยังไง
อ่ะแล้วหรือว่าไปตัดเองดังดังขนาดไหนดีกว่า
อ้าวใช่เหรอ ไม่ดังหรอกผมยังไม่เฮียพูดไงดีวะ
ดังแล้วคือวันนั้นคุณพี่เล่าโดนเลยตำรวจจับอะ
ไม่ดังไม่ดัง อ๋อไม่วันนั้นตอนคืนขับไปนะประมาณเที่ยงคืนเนี่ยออกจากออกจากที่โกดังอะไรจะกลับบ้านอย่างเงี้ยเขาก็
ตำรวจทัก
เขาก็ตั้งด่านปกติเขาเลยครับก็ตรวจคนเมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เปิดกระจกอะไรเงี้ยพร้อมเป่าเต็มที่เพราะเราเป็นคนไม่ดื่มไง
อืม
เขาก็ทักแบบ เฮ้ยน้องนี่น้องใช่ไอ้โกดังโกดังอะไรเกี่ยวกับรถซิ่งไหม <laughs> แต่เราก็ต้องต้องรีบบอกใช่ก่อนเลยไงเดี๋ยวกลัวมันคนนู่นคนนี่อะไรเงี้ยเออพอบอกใช่ปุ๊บเขาเอาไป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 
อ๋อดังแล้วถือว่าดังแล้ว
เออ ไม่ดังยังไม่ดัง
โอ้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมปกติอยู่
ไม่ถ้าถามว่าก็เอาคนรู้จักมากกว่าเดิม
ใช่ใช่ใช่
เอาอะไรจับพลัดจับผลูพี่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นหรือพี่เป็นเจ้าของได้ไงหรือยังไงพี่
คือจริงๆก็เริ่มจากเด็กเล่นรถใช้คำว่าเด็กเล่นรถนี่แหละก็ วิ่งเขาเรียกอะไรนะเราก็มีเพื่อนใช่ไหมคือรถกับพอเราเล่นรถอ่ะมันก็จะใกล้ชิดกับพวกทำอะไรเชียงกงอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนอ่ะผมก็จะวิ่งไปตาม พวกคนที่เขาเปิดตู้อ่ะ วิ่งไปเนี่ยไม่ได้ไปตัดของขายนะคือไปหาของใส่รถตัวเอง เออแล้วเสร็จปุ๊บบางทีเราใส่ปุ๊บเราก็มีช่วงร้อนเงินบ้างก็ถอดขาย ของอะไรรถตัวเองทีนี้มันกลับบางชิ้นมันก็ขาดทุนใช่ไหมบางชิ้นมันก็กลับกลายเป็นว่ามันมีกำไร เราก็เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเราซื้อของมาเว้ยแม่งขายแม่งได้กำไรเว้ย ทีนี้ก็เริ่มเห็นละเห็นโอกาสละก็เริ่มไปวิ่งตามที่เขาเปิดตู้ที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเมื่อก่อนผมทำกับเพื่อนผมสามคนนะ วิ่งไปตามบางใหญ่
โอ้รังสิต
รังสิต คือผมจะวิ่งเรียกวิ่งรอบนอกนะครับแล้วก็ตกเย็นเนี่ยวิ่งออกแต่เช้านะเจ็ดโมงเนี่ยออกจากบ้านละ วิ่งไปเลยเขาก็จะมีสายว่าที่นี่มีเปิดตู้สวนผักอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งไปตัดของ
อ๋อ
ตกเย็นมาก็จะวิ่งเนี่ยเอาของเนี่ยมาแห่ขายในในบางนาพ่อค้าพวกนี้เขาเปิดร้านในบางนาเขาก็ไม่วิ่งไงเราเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เด็กเดิน
เออเหมือนเด็กเดินอ่ะ <laughs> วิ่ง
แต่ ยุคนั้นมี Facebook ยังยัง
ยังไม่มีครับยุคนั้นที่เริ่มทำก็จะเป็น ใช้โทรศัพท์อะไรอยู่อะ บี บีแล้วกันนะ
บีบีเหรอ
อืม
ก็ขายกันยังไงพี่
ยุคบี บี เอ่อซื้อเข้าก่อนเลยหรือไม่บางทีก็โทรถาม ส่งรูปไม่ได้เมื่อก่อนยังไม่มีการส่งรูปก็คือเราก็จะรู้ว่าตลาดช่วงนั้นเขาเล่นอะไรกันอะไรเงี้ยรู้ราคาก็กำไรหลักหลักร้อยหลักพันแล้วก็เอาแล้วเป็นหลายชิ้นรวมๆกันก็ได้เยอะใช่ไหมเออแล้วก็วิ่งมาขาย
โอ้โห
แต่ถามว่ามีโอกาสขึ้นไปทำที่ญี่ปุ่นได้ยังไงก็ต้องอันนี้ต้องเอ่ยชื่อนะขอบคุณพี่ออสวินจูนิ่ง รู้จักไหม
ไม่รู้จักไม่ทัน
พี่ออสเป็นเป็นน้องชายพี่ทูล
อืม
อ่าพี่แก
ทูมอเตอร์สปอร์ตปะ
ทูนมอเตอร์สปอร์ต
ถูกต้องครับจะมีพี่พี่ทูลป๋าลินสปีดอะไรพวกเนี้ยก
อ๋ออันนั้นรู้จัก
อืมก็คือ
ลุ่มกลุ่มแก๊ง
ดังๆคนดัง
ใช่ใช่ใช่พี่ออสเขาก็ทำอู่อยู่แถว พระรามสอง
ๆครับ
เขาก็แนะนำให้รู้จักกับ คนคนหนึ่งแล้วกัน คนนี้เขาทำอะไรนิสสันโตโยต้าแต่เราอะเล่น honda เราก็เลยทำอะไร honda เขาก็เลยมองว่าเออ ไปด้วยกันไหมล่ะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักเราก็เออมีโอกาสเนาะตังค์ก็ยังไม่ได้มีก็ตอบตกลงไปก่อนเลย ปึ๊บก็คุยกันก็ได้พาไปเจอกันนะครับเขาก็พาขึ้นไปทำครั้งแรก ครั้งแรกที่ผมขึ้นไปอ่ะเอาตังค์มาแค่ประมาณแสนกว่าบาทเองนะ
ทำได้เลยเหรอ
เมื่อก่อนอ่ะรถมัน
ไม่ได้แพงขนาดนี้
ไม่ได้แพงมากแล้ว
แสนตอนนี้แสนกว่าไม่ได้เลยมั้ง
คือก็ได้นะคือก็ได้ซีวิกสามประตูมา
โอ้โห
คือต้องบอกอย่างนี้ว่ายุคสมัยก่อนน่ะรถตามที่เขาเรียกว่าจังอ่ะมันยังมีอยู่คือรถที่คนแม่งเอาไปซื้อที่ที่เอาขับมาทิ้งอ่ะที่ขับมาทิ้งขายเป็นเศษเหล็กมันยังมีอยู่เพราะว่ารถในลานประมูลน่ะเมื่อก่อนยังไม่เป็นที่นิยมกันมาก
อ่า ทิ้งเลยอะ อืมคนรู้น้อย
เราก็ไปได้สามประตูมาคันละแสนเยนเอง
บีสิบหกป่ะ
บี สิบหก อีจี
โห
หก เลย
แสน
คันละแสนเยนก็สามคันก็เก้าหมื่น
สามหมื่น อืม
หมดตังค์แล้วก็กลับมาขายที่ไทยได้กำไร
ท่วม
อืมมันก็ตามกลไกการตลาดนะตอนนั้นครับถ้าเทียบกับวันนี้โคตรท่วม
ตอนนั้นแบบ
<laughs> แต่วันนั้นน่ะสามประตูมันตัดขายหัวตัดนึงก็แสนกลางๆป่ะใช่ไหมเออมาถามว่าโดนภาษีอีกอะไรอีกก็ก็พอเหลือ ก็ฮึกเหิม รอบสองไปอีก ก็ไปทำอีก ก็มีกำไร
อืม
อ่าทีนี้กลับมาเนี่ยผมก็มีรถซิ่งมีอะไรที่ใช่ไหมก็เริ่มมองเห็นโอกาสแล้วว่าเฮ้ยเราทำได้ดีว่ะด้วยความที่ยังใหม่อะครับก็ขายรถที่มีทุกอย่างยอมยอมที่จะเลิกเล่นแต่ก็ยังเก็บรถไว้คันนึงอยู่นะ
เหรอ
ก็คือ City Type C ถ้าคนตามผมจะรู้ผมขับ City Type C เมื่อก่อน
ขายหมด
แต่ยังคันนั้นยังเก็บอยู่ แต่ขายคันอื่นออกไปหมด
ขายอะไรพี่
มี อี เอฟ เก้า
โหขายเท่าไหร่อ่ะ
อ่าอี เอฟเก้า ขายไปตอนนั้น
สามแสนสี่แสน
คือถ้าจะเล่าว่า อี เอฟ เก้า คันนั้นขายไปเท่าไหร่มันมันจะยาว
เอาคร่าวๆเลยประมาณ
เอาคร่าวๆก็คือขายให้กับรุ่นพี่ไปชื่อพี่ก๊อฟ เอ็ม จี บี แต่ทำสัญญาใจกันนะว่าผมขายไปให้สามแสนกว่าบาทเนี่ยณวันที่ผมต้องการซื้อคืนต้องขายราคาเดิมถ้าถ้าถ้าตกลงดีลนี้ได้เนี่ย
อ๋อ โอเค
ผมขายให้เขาก็ตกลงดีลนี้แล้วผมก็ขายเอ้ยผมก็ซื้อกลับมาได้นะในราคาเดิมแต่วันนี้ก็ขายเอาไปอีกแล้ว
<laughs>
ก็ขายเพื่อนกันไป นั่นแหละก็ขายออกไปพอสมควรเลยก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง ทีนี้ฮึกเหิม ขึ้นไปเจออะไรซื้อหมดมั่นใจตัวเองซื้อจนจนทำได้ตู้หนึ่ง คนเดียวเลยใส่รถมาตู้หนึ่ง ซื้อหลุดราคาเลยครับรถที่ไม่เป็นก็คิดว่าเฮ้ยมันต้อง
เอาหมด
คิดว่ามีอยู่
ได้เว้ยมันต้องได้ทุกอย่างต้องได้ซื้อ อาร์ สามสิบสอง เชื่อไหมว่าซื้อ อาร์ สามสิบสอง มา ตอนนั้น อาร์ สามสิบสอง มีสเปคสองอ่ะ ซื้อมาคันเท่าไหร่วะ สองแสนห้าหมื่นเยน
หกหมื่นกว่าบาทเลยนะ
ประมาณ
เจ็ดแปดหมื่นอ่ะ
ตอนนั้นเรทกันประมาณสามสิบกว่า
สามสิบสี่ห้า
ก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่ารวมค่าภาษีนู่นนี่นั่นโน่นแต่ตอนนั้นเอามา
ก็ก็ก็ถือว่าจิ้มถูกนะจิ้มตัวท็อปเลยนะจิ้มสามสอง
ใช่
ไม่แต่ช่วงนั้นมันเป็นปีแบบห้าสี่ห้าห้าใช่ปะ
ใช่ใช่
ที่
ห้าสามห้าสี่มันก็ยังแบบว่ารถมันก็ยังไม่แพง
เขาไม่ได้ลด
ก็ อาร์บี
ก็สมัยสมัยสกายไลน์คันละเจ็ดแปดแสนงี้
ใช่ก็ถูกกว่านั้นด้วยมั้งเพราะว่าเครื่อง อาร์ บี ขายกันตัวละห้าหมื่นกว่าหกหมื่นอยู่เลยใช่ไหมหลังจากที่เจ๊งตู้นั้นไปครับก็ระยะห่างไปประมาณสาม สามปีกว่า
โอ้ ก็เจ็บ
ก็รวบ
เจ็บหนักนะสามปีกว่า
ใช่ใช่เจ็บหนักเลยก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
อืม
คือคนเรามันจะโตได้มันต้องมันต้องเจ็บก่อนต้องโดนขยี้ก่อน <laughs> และช่วงนั้นน่ะก็เลยหายจากการทำงานเชียงกงนะ ไปทำตลาดนัดแดนเนรมิต
โอ
อืม้
ถ้าเมื่อก่อนไม่รู้ใครเคยเดินว่าผมเคยทำตลาดนัดแดนเนรมิตเมื่อประมาณหลายๆปีมากๆแล้ว
ไม่เคย
ก็เจ๊ง ชีวิตผกผันมากตอนนั้นน่ะช่วงนั้นแย่มากเลยเป็นพ่อค้าขายของตลาดนัดนะผมขายห่อหมกนะเชื่อป่ะ
<laughs> ตอนนั้นมีกล้ามยัง
ก็เล่นกล้ามอยู่ก็คือก็คือไปขายของที่ตลาดนัดแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นก็คือ
อ๋อ
ก็อยู่ได้อะ
ผม ก็อยู่ได้ก็คือค่อยๆ เก็บอะไรใหม่ แล้วก็รวบรวมเงิน อีกรอบนึงหลังจาก ที่เจ๊งตู้นั้นไปครับก็ระยะห่างไปประมาณสาม สามปีกว่า
โอ้
ขึ้นไปอ่ะคือผมเป็นคนที่ว่ามีโอกาสแล้วผมจะเซเยสไว้ก่อนเลย
อ๋อ
คือกูเอากูตกปากรับคำก่อนแต่ผมไม่รู้นะว่า
ข้างหน้าจะเป็นยังไง
ข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้าง
เออ
ตัดรถตัดไม่เป็นนะ
ฮะ
เมื่อก่อนขับรถซิ่งอ่ะก็คือขับจริงๆซ่อมรถก็ซ่อมไม่เป็นอะจุกจิกถอดล้อทำได้
ไม่เคยตัด
ไปถึงปุ๊บเนี่ย แต่จังหวะว่าพี่คนนี้เขาก็ดีคือเขา เป็นคนขี้เกียจอ่ะ
สอน
เขาก็ ไม่เขาไม่สอนผมนะผมไม่เคยขับโฟล์คลิฟต์ไม่เคยทำอะไรเลยไปถึงเขาก็กระโดดเฮ้ยมึงขับเลย คือต้องบอกว่าไปเนี่ยไปในฐานะ partner นะเว้ยไม่ได้ไปแบบเป็นลูกน้องนึกออกไหมคือเป็นหุ้นส่วนกันหุ้นตู้คนละครึ่งตู้หารถกันให้ได้ไปช่วยกันหาอะไรเงี้ยนิสสันพี่เอาไปเจอ
ไปช่วยไปช่วยอ่า หุ้นส่วนกัน
honda ผมเอา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าถ้าผมกับพี่บอลไปนี่คือแย่งกันนะ honda honda อย่างเงี้ย
อ่าใช่
สมมติเจอคันหนึ่งทำไงอ่ะ
ปล่อยมันตุกเลย
อันนี้ก็น่าจะต้องคุยกันใช่ไหมแต่อย่างผมอะตกลงต่อแล้วไงว่าถ้าเจอ Honda
กูเอา
เขาจะให้ผมเพราะว่าเขาไม่มีตลาด
เออ
ถ้าสายนิสสัน อาร์ บี หนึ่งเจ
อ้าวพี่เอาไป
โตโยต้าพี่เอาไปผมไม่มีตลาดนั่นคือจุดเริ่มต้นไง
เอาพี่หาที่ไหนตามบ้านตามรถจอดหรือ
เอาตรงๆนะเขาอะรู้ที่แหล่งซื้อ
อ๋อ
เขาก็จะพาไป
ไม่ได้ไปหนุ่มๆตามบ้านเห็นจอดอ่า อุซุมิมาเซนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
อันนั้นเขาอาจจะไล่ออกมาเราก็ต้องไปเราจะไปซื้อเราจะไปซื้อรถที่เขาจะทิ้งเราก็ต้องไปตามลานรถ
อ๋อ
เราไปตามบ้านคนมันก็ไม่ถูกนะ
ว่า เห็นจอดอยู่อุซุมิมาเซน
ไม่แต่จริงๆมันเราเราแบบเราไปทักถามซื้อเหมือนเขาเขาก็ไม่ไม่ขายเราอย่างเงี้ย
ไม่คุยคุย
เขาก็น่าจะไม่ขายตามบ้านอ่ะผมทำมาสิบกว่าปีผมก็ไม่เคยไปขอซื้อนะ
ไม่เคยได้ ผมไม่เคยขอ
เออ
เออผมก็จะเหมือนพี่จะไปกินข้าวพี่ก็ต้องไป food court ป่ะใช่ไหมผมจะไปซื้อรถผมก็ต้องไปตามลานรถไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า ที่ผมถ่ายให้ดูนี่คือจอดมีเจ้าของหมดนะที่จอดจอดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ก็มันจะมีเจ้าของหมดละ
อืม อืม
ก็ประมาณนั้นแหละครับก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบขึ้นมาค่อยๆไต่เลเวลขึ้นมาเก็บ rank อะไรเงี้ย
จนทุกวันนี้เป็นไงโอ้โหเรายังเป็นลูกค้าเลย อืมผมสั่งอะไรที่ไม่มีของแต่งบ้านพี่เขารับหมดนะแล้วก็ราคาดีล้อแม็กกันชนเอาหมด นานปะ
ได้หมด
ได้ทุกอย่างมัน
เดือนหนึ่งถึงแล้ววะ
ไม่เพราะญี่ปุ่นจริงๆแล้วมันมีทุกอย่างนาฬิกากระเป๋าอะไรอย่างนี้ด้วยเปล่าพี่ก็รับรับชิปมาหมดป่ะ
เออจริงๆผมทำทุกอย่างนะคือแต่ว่า
รองเท้านู่นนี่
ภาพที่ที่ที่สื่อออกไปอ่ะมันเป็นแต่รถใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าพี่เยอะ
ทุกอย่างนะเออในใน ผมก็จะบอกในในคลิปผมเองนะส่วนตัวก็
ขายส่ง
เออพวกเพจไอเว็บไซต์ต่างๆญี่ปุ่นยาฮูจริงๆของเล่นพวกมันดาราเคะอ่ะพี่ไม่รู้พี่รู้จักไหมเออพี่เคยไปอยู่แล้วแหละของเล่นพวกเนี้ย
รู้จักมันดาราเกะ อืม มันดาราเกะนี่อันดับหนึ่งเลยต้องต่างจังหวัดนะโตเกียวไม่ได้ของบอกเลย
ใช่ใช่
คุณอย่าไปโตเกียว
คือตามเว็บไซต์อ่ะทุกวันนี้พี่ไม่ต้องไป
ร้านแล้ว
บินญี่ปุ่นขึ้นไม่ต้องขึ้นไปละพี่หาซื้อตามเว็บไซต์พี่ส่งลิงก์อะไรอยากได้เนี่ยมาให้ผมได้เลย
ผมแนะนำไม่ต้องไม่ต้องซื้อไปเถอะค่าเดินทางค่าหาของค่าเหนื่อยค่ากินเนี่ยอยู่หน้าเว็บแล้วคิดว่าเอาค่าตั๋วเป็นทุนนะ
เดี๋ยวเรา
ใช่ใช่
จบ
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าพี่ซื้อเยอะจริงๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็มี rate พ่อค้าให้อยู่แล้วแต่พี่จะมาซื้อชิ้นสองชิ้นแล้ว
อืม เอาไม่ได้หรอก
เออผมจะให้ rate พ่อค้ามันก็คุยตรงๆอะนะมันก็ยาก
ครับผมถามเลยรับลูกน้องไหมพี่อ่ะมีคนสมมติอยากทำอยากไปทำงานกับพี่จริงๆเลยนี่ผมถามเอฟซีเลยเนี่ยผมอ่านดูคอมเมนต์พี่หมดแล้วเนี่ย
อันนี้นี่ ค่อนข้างที่จะ insight มากเลยนะจะถามแบบเนี้ยคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะคนนะทักมาตามคอมเมนต์แล้วก็มีทัก inbox เพจมาด้วยนะ แต่ไม่ได้ตอบเลยเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ sensitive นะคือโอเคหน้าฉากอ่ะเขาจะเห็นเราแบบ
อืม
สนุกสนาน วิ่งไปซื้อรถแต่จริงๆอ่ะ หลังเขาเรียกภาพหลังหลังหลังกล้องเนี่ย
ที่ไม่ได้ออกอ่ะ
โอ้โหมันมันเหนื่อยมากมันมันเหนื่อยมันทุกอย่างนะครับธุรกิจอะ อะไรที่มันเป็นธุรกิจแล้วมันไม่มีคำว่าสนุกนะ
หยุดไม่ได้
คือ โอ้โหทำอาชีพนี้นะผมบอกเลยนะเหนื่อยใช้แรงใช้สมองอันตราย
อืม
ได้เลือดทุกวันลูกน้องผมหัวแตก โหม่งโฟกลิฟต์ ตัดกระจกเลาะกระจกกระจกบาดคือภาพพวกเนี้ย
ไม่ได้ออก
คนที่ทักเข้ามาอยากทำด้วยอ่ะ
บอกเลย
ผมบอกเลยให้ตี ค่า worst case เนี่ยสูงสูงไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่คุณจะมาทำเนี่ยมันไม่ได้สนุกเหมือนที่คุณเห็นบางคนเราเห็นแล้วเรารู้แล้วแหละว่าเขาอยากมาหาช่องทางที่จะต่อยอดทำงานที่ญี่ปุ่นทุกอย่างมัน
อืม
มันเวลาและเงินมันมันไหลตลอดนะครับอืม
ค่าใช้จ่ายต้อง fix cost หมด
ใช่
ค่าตั๋วค่ากินค่าทุกอย่าง
ใช่ โหมันบีบด้วยเวลาด้วยด้วยทุกอย่างนะครับผมบอกว่าเวลามาทำงานจริงๆอ่ะมันไม่สนุกแต่จะมาทำงานกับผมอ่ะเวลาผม ดุผมว่า ผมผมผมดุเหมือนกันนะก็คือ เชื่อผมเถอะว่า คิดดีๆ <laughs> อย่ามาทำงานด้วยหนึ่งจะหาลู่ทาง
อ่า
สอง
ไม่สบาย
อย่าหา มามาทำเพราะว่ากูไม่มีอะไรทำกูขอให้ได้เงินทำงานถ้าคุณรับ pressure ตรงนี้ไม่ได้ผมบอกเลยเสียเวลาเปล่า
เพราะมันมันไม่ได้ไปแล้วกลับได้ง่ายแล้วไปแล้วไปเลยนะไปแล้วอยู่กี่เดือน
คุณต้องต้องทนอยู่ตรงนู้นอ่ะเป็นเดือนๆกับผมอ่ะซึ่ง จะมาร้องไห้กลับบ้านมันผมทำผมส่งคุณกลับไม่ได้หรอกเพราะว่าโอ้โหมันทุกอย่างมันใช้เงินค่าตั๋วเราก็ออกให้ค่ากินเราก็ออกให้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
อดทนเท่านั้นนะครับที่มัน
เงินดีไหมพี่อ่ะเงินดีไหม
ถามว่าเงินดีไหมมันก็ค่าจ้างทั่วไปอะนะแต่ผมก็จะให้ บางที่นะกันบางที่เขาก็จะหักค่าตั๋ว เขาให้เขาเขาจะตีเงินเดือนคุณเยอะเลยสี่หมื่นใช่ไหมคุณก็หักค่าตั๋วค่ากินเขาหักคุณหมดเบ็ดเสร็จคุณก็เหลือเดือนนึงก็หมื่นกว่าบาทมันก็ไม่ได้เยอะมากครับ
ค่ากินค่าเช่า แต่ถ้าจะซื้อกินทุกวันอะไม่เหลือ
คือซื้อกินไม่ได้แน่นอน
ใช่
อยู่ญี่ปุ่นซื้อกินไม่ได้ข้าวจานนึงสตาร์ทพี่ก็รู้สองร้อยสามร้อยใช่ไหม
สามร้อยสองร้อย
บาทนะ
บาทนะไม่ใช่เยนนะ
บาทนะ ไอติมแพง
เพราะฉะนั้นอยู่ที่นู่นน่ะผมก็จะบังคับลูกน้องผมกินเหมือนผมเพราะว่าผมจะคุมอาหารใช่ไหมผมจะกินอาหารคลีนเฮ้ยลูกน้องผมแม่งก็กินอาหารคลีนสุขภาพดีทุกคนโกดังกล้ามซิ่ง
อ่า อ่า อืม
<laughs>
<laughs> มี
อันนี้พูดจริงๆใช่
อืม แล้วคิดแล้วคิดว่าพี่จะตัดรถไปต่อไหมหรือไง
เราก็ ถ้ายังมีคน ศรัทธาในตัวผมยังมีคน อยากใช้บริการจากเราเราก็เราก็ทำให้หมด
ยังมีรถให้ตัดอยู่พี่
รถมีให้ตัดอีกเยอะผมบอกเลยว่าคำว่ารถหมดโลกอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่มี
แม่งผมอีกนาน
อี จี พี่มีเปล่าเขาบอกไม่มีมีเงินหาไม่ได้
ไปดูในเพจนะเดี๋ยวจะลงให้ดู รถแต่มีให้ซื้ออีกเยอะครับมีให้ซื้ออีกเยอะเป็นผมว่าเป็นหลายหลายหลายร้อยคันที่ยังยังหลงเหลืออยู่ในญี่ปุ่น
จริงเหรอพี่ เก้าศูนย์
ใช่แล้วก็สกายไลน์ก็ยังมีโอ้ยรถเก้าสิบทุกรุ่นมีมีให้ซื้ออีกเยอะแต่ถามกลับว่าพี่ซื้อได้หรือเปล่า
ขนาดตัดตัดไปกันเยอะเลยนะ
อืมเพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับว่ากลไกการตลาดนะวันนี้มันขาขึ้น พี่จะไปซื้อราคาสิบปีที่แล้วอ่ะ ไม่มีใครขายพี่หรอก ผมพูดเสมอว่าเมื่อก่อนพี่กินก๋วยเตี๋ยวเรือชามกี่บาทเมื่อสมัยพี่สิบขวบห้าบาทสามบาท
ใช่ ห้าบาท
ทุกวันนี้พี่เดินไปที่ร้านเขาพี่โวยวายก็ได้ไหมว่า
ร้อยหนึ่งต้องมีร้อยหนึ่งอ่ะ
พี่เมื่อก่อนมันขายสามบาทนะ <laughs> พี่ต้องขายผมสามบาท
ไม่มี
ก็น่าจะตะหลิวเคลี้ยงนะ
ผมอยากได้ ดี ซี ไฟว์ นี่ต้องเตรียมตังค์เท่าไหร่
ดี ซี ไฟว์ ผมพูดถึงเพิ่งซื้อเข้ามาคันหนึ่งนะ ซื้อมาเท่าไหร่วะแปดหรือเก้าแสนเยนที่บอกพี่พลเมื่อกี้ไม่รู้ประมาณนั้นจำไม่ได้แล้วก็
อ่ะราคานะวันนี้อาจจะขึ้น
คือผมเจอรถคุณจะซื้อเก็บไว้ก่อนแต่ถามถ้าพี่ทอยถามว่า
อยากได้อยากได้อยากได้มารีสโตร์เออ
หัวตัดหัวหนึ่งนะ เตรียมเงินไว้ประมาณสามแสนบาทบวกลบอันนี้คือราคาสุทธิถึงมือ
อ่า อ่าถึงแล้วไม่ต้องจ่ายนี่ปุ๊บรถถึงไทยแปดหกอ่ะซื้อได้ไหม
แปดหกแปดหกนี้ก็
อี แปดหก
อยากจะบอกว่าบางอย่างญี่ปุ่นมันก็ไม่มีราคากลางอ่ะ สวยๆเลยอ่ะคันละสี่ล้านเยนก็เคยเห็นคนขายมาแล้ว
หกแสนมีซื้อได้ไหมถ้ามีตังหกแสนได้ไหม
ก็ได้แต่ก็ได้ในสภาพหกแสนนะ
ออปชั่นอ่า
เออ
อ๋อ
ใช่ตามสภาพอะครับ
เอส สองพันอ่ะที่ขายกันอยู่เมืองไทยแพงๆ
เอสสองพัน เอส สองพัน เอส สองพัน ในลานประมูลแล้วกันผมอ้างอิงในลานประมูลแล้วกันคันหนึ่งก็อยู่ประมาณสามล้านเยนบวกลบ
อ่าแล้วมัว
ล้านหนึ่ง
ใช่ครับประมาณ
เงินบาท
อืมซื้อเมืองไทยดีกว่า
อืม ซื้อเมืองไทยดีกว่าใช่
มีอะไรอีกอะที่พี่แบบ
เอฟ ดี ทู แล้วกัน อย่าง เอฟ ดี ทู คันหนึ่งก็ล่าสุดเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วส่งลูกค้าไปคันหนึ่งตัดหัวท้าย หกแสนห้าหมื่นบาท
ซื้อรถเสร็จดีกว่า <laughs> ซื้อรถเสร็จดีกว่า
เออจริงๆซื้อรถซื้อรถเสร็จแล้ว
ไม่ต้องรอเวลา
ซื้อรถเสร็จแล้วคุ้มกว่านะไม่ต้องไม่ต้องรอเออ
ไม่ต้องมานั่งเทสวิ่งมีปัญหาหรอก
แต่ในอีกอีกอีกมุมนึงก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบซื้อรถที่ที่มีอยู่แล้วอยากปั้นเอง
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
อ่า
ไม่คุ้มล้านกว่า
<laughs> ไม่คุ้ม มาดูที่ Toy Racing ได้เลย บอกว่าถ้าไปทำเป็นลูกจ้างเขา เป็นพนักงานบริษัทที่ญี่ปุ่นนะครับผมบอกนะอยู่ไทยเถอะเชื่อผม อันนี้อันนี้เตือนเลยเพราะว่ามันไม่ง่าย ค่า ค่าความเป็นคนไทยอ่ะเราเป็นคนไทยอ่ะแม่งสูงอยู่แล้ว ค่าความเป็นคนไทยเข้าใจคำนี้ไหม
อืม
ศักดิ์ศรี
ใช่คือไม่ใช่ศักดิ์ศรีมันเป็นคือความมีระเบียบในตัวเอง
มันไม่ได้พี่
ความมักง่ายค่าของคนไทยอ่ะแม่งสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นเขาบีบคุณทุกอย่าง
เออมันเทียบเขาไม่ได้
ตั้งแต่เด็กอะพี่อะญี่ปุ่นมันโดนแต่เด็ก
ถูกต้องแปดโมงตรงเนี่ยเขาเริ่มงาน
อืม
สิบโมงเนี่ยเขาพัก
อืม
ถ้าคุณยังทำงานต่อก็ไล่คุณหยุดเลยนะ
อืม
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยผมเคยไปตัดรถที่จังจังหนึ่งแล้วกันผมเล่าให้ฟัง เขาไม่ให้ผมมาเอารถออกไปตัดที่ที่บ้านตัวเองอะที่ที่โกดังตัวเอง คือต้องขนเครื่องมือไปตัดที่เขา พอสิบโมงปุ๊บ อันนี้ภาพที่ผมเห็นนะคือเขาไม่ได้ไปยุ่งกับเรา ลูกน้องเขาลือรถอยู่สิบโมงครึ่งปุ๊บ เจ้านายแม่งเดินลงมาเช็คเลยมึงหยุดหรือเปล่านั่นคือเบรกแรกของเขาสิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง พอสิบโมงครึ่งปุ๊บเขากระโดดขึ้นทำงานต่อ จะพักอีกรอบหนึ่งคือเที่ยง เจ้านายแม่งเดินลงมาดูเลยมึงหยุดป่ะมึงไม่ต้องทำเขาจะพักหนึ่งชั่วโมงตอนเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายโมงพอบ่ายโมงตรงปุ๊บ เขากระโดดขึ้นไปทำงานต่อเลยนะลุกปุ๊บตรงเวลาเลย เขาจะเบรกอีกทีตอนบ่ายสาม ถึงสามโมงครึ่งเจ้านายแม่งสายโจ้อะเดินลงมาเช็คอีกมึงหยุดเปล่า ผมเคยเห็นคนนึง เหมือนมันไหลอะอารมณ์มันลื้ออยู่อะแล้วมันมันต่อเนื่องอะเนาะก็เข้าใจเขาแหละเจ้านายแม่งเดินลงมาแม่งพูดเลยนะมึงหยุดเดี๋ยวนี้ไปพัก เออก็เป็นเป็นธรรมเนียมบ้านเขา ห้าโมงเลิกงาน
เลิก
สี่โมงเนี่ยเขาจะหยุดการทำงานทุกอย่างแล้วทำความสะอาด คลีนทุกอย่างหนึ่งชั่วโมงนั้นพอห้าโมงปุ๊บทุกคนแยกย้ายกลับบ้าน ไอ้โตผมเองผมแม่งยังลื้อรถอยู่เลยจนนายเจ้าของโกดังแม่งเดินมาบอกว่าเฮ้ยพอได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงค่อยมาเราก็คือโกดังที่ผมไปรื้อมันไกลจากที่บ้านนะครับมันขับไปประมาณชั่วโมงนึงอะไปกลับก็สองชั่วโมงใช่ไหมเราก็อยากให้มันรีบๆเสร็จไง ผมก็ต่อรองมันให้ขอหกโมงแล้วกันมันก็เออหกโมงตรงนะ พอหกโมงตรงปุ๊บแม่งเดินมาไล่ผมแล้วมันปิดไฟไล่ผมอย่างเลยอ่ะเออผมก็วางของไว้อย่างนั้น ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เฉยๆนะไม่ไม่ไม่ได้อยากได้อะไร
ผมเห็นแล้วขับโตโยต้าอ่ะ
เออจริงๆรถใช้งานผมก็เป็นโตโยต้าสามห่วง
เออ
คันละประมาณ
สามหมื่น
หมื่นบาท ที่ขับรุ่นนี้เพราะว่าจริงๆ คันนี้อยู่กับผมทุก ทุกช่วงชีวิตเลยนะช่วง
อ๋อ มีตังค์
ดีไม่ดีกลับมามี
เพราะมันขายไม่ได้ป่ะพี่เลย
เออน่าเป็นประเด็นหลักเลยคือว่า
<laughs> สามหมื่นเก็บไว้ที่บ้าน
สามหมื่นบาทแล้ว มัน
ขายไม่ลง
ขายไปมันไปดาวอะไรไม่ได้เลย
หมอไปไม่ได้
และอย่างหนึ่งคือรถรุ่นนี้เครื่องเดิมเขาอะไร สี่ เอ ป่ะ
สี่ เอ อะ
เอฟ อี
สี่ เอ เอฟอี
เอฟอี
แม่งโคตรทนแก๊สนี่รถผมติดแก๊สนะ
ทน
ผมไม่บอกให้พ้นนะผมขับรถอะซื้อมาจากเนี่ยแล้วก็ไม่ได้สนใจขับไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่เปิดฝามาน้ำมันเครื่องแห้ง
ครับ อ่ะฮะ
ยังขับได้อยู่
เออแม่งโทษทนเลย
ทน
นี่ผมซื้อมา สี่แสนกิโลแล้วนะ
โอ้โห
นี่แท็กซี่เห็นแท็กซี่ยังไหว้ผมนะ <laughs> นี่สี่แสนกิโลนะตอนซื้อมาวิ่งมาแสนสองเองอะ
วิ่งเยอะนะ
ไม่รู้เก็บไม่รู้เก็บเลขไมล์ตัวเองไปถึงขนาดนี้นะไม่รู้ไปไหนมั้งนะ
กินข้าวลิงปะ
เคยรอบนึง
นี่วิ่งอยู่ในกรุงเทพเหรอพี่
โอ้ยเมื่อก่อนมีรถคันเดียวเมื่อก่อนเนี่ยคือตอนที่ช่วงที่แบบแย่ๆก็ใช้คันนี้ขับไปเชียงใหม่
อ๋อ โอ้โห
โอ้ยผมขับเหนือยันใต้ผมขับกับเขาเนี่ยถึง
ทนจริง
ส่วนหนึ่งคือเนี่ยไม่อยากขายคือมัน
มี story
มี story แล้วก็จริงๆหลักๆคือขายก็ไม่ได้ราคาก็ไม่รู้จะขายทำไม
สตอรี่ ใช่ ทุกวันนี้ติดมือหมดรถใช้เอง
เออดีครับนี่ก็ขับในวันละคันสบายเนี่ยครบอาทิตย์เลย
ต่อต่อภาษีไม่ไหวแล้วพี่
เออต่อภาษีเหนื่อยนะอย่างรถผมนี่ต่อภาษีถ้าโตโยต้านี่ก็ปีไหนแปดร้อยกว่าบาทเองนะ
เออ คือพี่อยู่นี่ก็คือใช้แค่โตโยต้า
ใช้โตโยต้าครับ
แล้วอยู่ญี่ปุ่นอ่ะ
อยู่ญี่ปุ่นก็ใช้โตโยต้าใช้เซนต้า
อ๋อ
จริงๆมีคนมาถามผมเยอะนะลูกเพจผมมาถามว่าพี่รีวิวหน่อยผมใช้รถอะไรในไทยใช้อะไรในญี่ปุ่นใช้อะไร
อ่ะรอก่อนพี่
ไม่เป็นไรคือจะบอกว่าไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะมันมันสามห่วงอ่ะ <laughs> มันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจอ่ะ
ใช้จริง ผมยังงงเลยตอนแรกคิดว่าพี่ต้องขับรถอะไรมาแน่เลย
คนมองว่าผมจริงเหมือนมีตังค์นะไม่ไม่ได้มีอย่างที่คิดหรอกครับถ้ามีไม่ขับสามห่วงหรอก
อย่าอย่าถามมอไซค์นะ
อ๋อใส่ลั่นแตก
ไม่อันนั้นกล้าเป็นหนี้ไง
อ๋อ
ผมบอกเลยว่าสบายกว่าเยอะ
อืม
บางคนก็ถามมาเยอะว่าไปทำงานญี่ปุ่นคือคนไทยอ่ะแม่งชอบมองว่าไปอยู่ต่างประเทศอ่ะแม่งได้เงินดีกว่า
อืม
เฮ้ยมันได้ดีกว่าจริงๆ
แต่หยุดไม่ได้
แต่คุณอย่าลืมดิว่า ค่าครองชีพมันก็ดันตามขึ้นไปนะ
ใช่
ถ้าคุณมาเทียบว่าเงินเดือนญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเลยจบปริญญาตรีสตาร์ทที่ สองแสนถึงสองแสนห้าหมื่นเยนนะ
หกหมื่น
ก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะ
เจ็ดหมื่น
แต่คุณอย่าลืมนะถ้าคุณเอามาเทียบกับค่ากินในไทยอ่ะ
อ่ะค่าห้องค่าห้องค่าห้องโง่ๆเลยตอนนั้นผมก็ต้องมีหลักหมื่นอ่ะ
เช่าห้องเช่าห้อง
หลักหมื่น สิ่งที่ต้องเสียเลยนะครับ ภาษี
อืม
ตอนนี้ญี่ปุ่น แปดเปอร์เซ็นต์ เขาบังคับคุณทำ ประกัน
เรียบร้อยแน่นอน
ทุกอย่างเขาเรียกชากายฮอกเก้น ใช่ไหมเนนกิ้งก็คือค่าค่า บำนาญทุกอย่างประกันสุขภาพค่าบำนาญคือจากเงินเดือนฐานเงินที่ได้อะหักไปเลยครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เยอะนะ
อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่โดนเฉพาะค่า
โดนบังคับ
ใช่บังคับจ่ายนะหักจากบริษัทแล้วหรือเราจะไปแจ้งเสียภาษีรายรับเองก็แล้วแต่
เป็นหมื่นนะสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอ้าแล้วค่าโทรศัพท์ล่ะ
อืม
ค่าอินเทอร์เน็ตล่ะ
ใช่
ค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ค่ากิน
แต่ญี่ปุ่นเลยเดินไงเดิน
เบ็ดเสร็จผมว่าอยู่ไทยดีกว่า ถ้าคุณไม่ได้เก่งขนาดเป็นแบบ
อืม
โอ้โหเป็นวิชาชีพที่เขาต้องการจริงๆที่จ่ายคุณแม่งเดือนละล้านเยนอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วอย่างพี่พี่เรียนญี่ปุ่นยังไงเรียนเองหรือว่าเราครูรับฟังหรือว่าถาม
ก็ครูพักรับจำก็อารมณ์
ไม่ได้เรียนคลาสเคิร์สอะไรเลย
ไม่ได้เรียนเลยครับ
ก็คือเป็นพูดได้ทั่วไปอะไวยากรณ์ปฏิปต่อเอาจำศัพท์เอา
ใช่ ไม่ไม่มีเลยคือคือไวยากรณ์ไม่ได้เลย
ใช่ปะ คล้ายๆผมปะ ถามนู่นถามนี่
คือพูดไปเขาก็เข้าใจเราแหละมันก็เหมือนพม่าอยู่ไทยให้ให้เปรียบเหมือนผมคือพม่ามาอยู่ไทยแล้วกันพม่ามันก็ไม่เคยเรียนอ่ะมันก็ฟังใช่ไหม
อ๋อ อืม ฟัง
ฟังพูด
ดีตัวเองล้วน
แค่นั้นเอง ตัวเองอ่านเขียนไม่มี
ๆอืม
ก็คนต่างชาตินี่แหละไปสอนให้ญี่ปุ่นมันรู้ราคาของ
แต่ผมอยู่ต่างจังหวัดไงบ้านนอกบ้านนอกเลย
ใช่สมัยก่อนมันยังไม่ค่อยรู้อะไรเลย
ใช่ครับ
เปิดเว็บให้ดูเลย
ก็ซื้อได้ไงเมื่อก่อนสามประตูผมซื้อ
นี่คิมจี
อี จี หกอะคันละแสนเยนอะณวันนั้นถามถามราคาหลุดไหมก็หลุดนะเพราะเขาซื้อราคาตลาดจริงก็สามแสนนะ
มีที่ไหนอะพี่ อืม
เยนนะครับผมไม่ได้
ได้มาสามคัน
สามคันคันละแสนเยนแสนเยนแสนเยนคือจริงๆอ่ะจะเลือกซื้อแค่คันเดียว เพราะว่า อีกสองคันภายในมันไม่มีอะไรเลย แต่ยุคสมัยก่อนตอนนั้นที่ทำอ่ะ คนเล่นรถอ่ะพี่พลก็น่าจะรู้เขาก็รื้อภายในทิ้งหมด แล้วก็ใส่ roll bar
เออรถซิ่ง
ของซิ่งของซิ่ง
ใช่ มาเน่านี่แม่งเก็บของเดิมใช่ไหม
อืม
แม่งก็ไม่รู้เรื่องกันเมื่อก่อนในเจ้าเนี้ยแม่งก็
อืม
บอกเฮ้ยกูจะขายสามคันเลยเนี่ย สามแสนเยน
เอาดิ
เฮ้ยเฮียก็ซื้อได้นี่หว่า
อืม
แต่ณวันนั้นราคานั้นก็ยังจะมีฉุกคิดนะ
โอ้โห
เพราะตอนมันก็ยังไม่ได้แพงเท่าไหร่
เออ ใช่
หมายถึงว่าเรารถบ้านเรา
เพราะว่าของในบางนาเมื่อก่อนเครื่อง วี สิบหกตัวอะไรห้าหมื่น
อืม
เอาง่ายๆซื้อรถทั้งคันดีกว่า วี สิบหก อ่ะแสนต้นๆได้ วี สิบหก ทั้งคันอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ภายในครบอ่ะคือแสนต้นเนี่ยคือหล่อสามแสนนี่คือแบบออกงาน
ใช่ ใช่ ใช่